เมียวเมียวเมียวสวัสดีกันด้วยนะคะ พบกับรายการ Miku_chan TheCat อีกแล้วนะคะ <coughs> วันนี้จะมาบอกว่าทำไมไม่ค่อยลงคลิปนะคะ เนื่องจากว่า วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 23 นะคะ คือเราก็มีสอบ มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะคะ แล้วก็คงจะสอบเสร็จในวันที่ 4 นะคะ วันศุกร์ หมายถึงแบบสอบเสร็จวันที่ 4 หมายถึงวันที่ 4 เป็นวันสอบวันสุดท้ายนะคะ ตอนเย็นอาจจะแคสเนาะ นี่คือเหตุผลทำไมไม่ค่อยลงคลิปนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ นะคะสำหรับคนที่อยากดูคลิปนะคะ ก็อดใจรอไว้หน่อยเนาะอย่าทิ้งเราไปนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะคะ ไปแล้วนะ แค่มาแถลงการมาแจ้งแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เมียว